ปึ๊บ อุ้ย ไซส์ใหญ่ครับไซส์ประมาณ4ตัวโลครับ สวายครับสวาย สวัสดีครับพี่ๆนะวันนี้เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับวันนี้เราจะมาเหมาแพกัน ในราคา700อ่ะว่าจะคุ้มว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ระหว่างนี้ผมก็รอเพื่อนพายเรือมารับครับเดี๋ยว เพื่อนเราคงจะมาอีกสักพักเพราะว่าต้องพายเรือจาก ฝั่งนู้นนะครับ แพตรงไฟนะครับ อ้าวพูดถึงเพื่อนก็มาพอดีครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปเก็บของลงเรือกันไป ตอนนี้ก็ได้มาถึงบนแพเจนุชนะครับก็ทีมงานก็มีอาจารย์ไผ่ครับนั่งเฝ้าเบ็ดอยู่แล้วก็อาจารย์แมวครับเพิ่งจะลงเบ็ดไปเมื่อกี้นี้ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับคืนนี้ ว่าเราจะโดนตัวหรือเปล่าในราคาแพเหมา700ครับต่อคืน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเฝ้าเบ็ดกันเลย มาจากไหนสวัสดี มาจากคันดำมึง เพี้ยน จวดจวดเพี้ยน ตักว่าอะไร ตักว่า <laughs> อยากตักไหม <laughs> เออ
โอ้ใสสวยอยู่
นี่ใส่ปลาส้มพี่
ใส่ปลาส้มอ่ะ
<laughs> มาครับตะเพียนใส่ปลาส้มครับ1ตัว เอาละครับตัวแรกของค่ำคืนนี้ เดี๋ยวมาดูกันด้วย มีอะไรผูกเนาะ
เฮ้ย
พี่แมวพี่แมว
ชี้กูมีใครจะ
ปึ๊บ ตะเพียนไซโลครับจันแมวว่ะ ไซสวยด้วยวะตัวเนี้ย โอ้หาตัวโลดิ อุ้ยเกือบโลว่ะ อุ้ย ไซส์ใหญ่ครับไซส์ประมาณ4ตัวโลครับ โอ้ย นี่ครับ ไซส์สวยครับประมาณ4ตัวโลครับ5ตัวโลประมาณ5ตัวครับ เอาละครับเริ่มมาแล้วครับ ตัวลงน้ำเลย
เดี๋ยวไผ่อ่ะ
ไม่เหมือนกันหมด หย่อนเลยหย่อนเลย ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
ตะเพียนนี่ ถ่ายไปถ่ายมานี่ใช่เลย
โอ้ใส่สวย เอาอะไรเนี่ย
อะไร ก็ดูแต่เสียงรอบมันน่า
ไหน
เหย่ไม่รอเลย เหย่ไม่รอก่อน มาแล้วน่าจะ
สวายครับสวาย สวายกำลังเข้าช่วงนี้ สามทุ่มครึ่ง
เนี่ย
ไม้หนึ่งครับโอ้โหช่วงปิดกล้องพอดีครับ ไม่ได้ภาพตอน อัดเลย ไหนสวยครับตัวนี้ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา ตีหนึ่งนะครับ ก็ ป่าเงียบไปพักนึงก็ หลับครับผม <laughs> เอานี้เราจะได้คุ้มเลยในราคา700 บาท ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างหนาวครับเดี๋ยวให้อาจารย์แมวก่อไฟ เอาความอุ่นของ เตาไฟสักหน่อยครับผม
ลมเป่าทางนี้ไง
ลมแรงครับยังจุดไฟไม่ติด โอเคเดี๋ยวให้อาจารย์แมวก่อไฟไว้ ปึ๊บ นิ่มๆเลย เพียนใหญ่ฮะ หนึ่งหนัง ลั่นนะ
เบรกก่อนเปล่า
ตะเพียนเช้าโอ้โห ตะเพียนเช้าครับมืดๆหน่อย ปึ๊บ <laughs> นิ่งนาน
เหนื่อยเหนื่อยกันพักกันดิ
โอ้มันพักเลย
ในฝั่งนี้มันพักทั้งคืนนะ
หลับ
<laughs> เรา
ดูดิ ดูมันอยู่ฝั่งนี้ไง
เออเนาะ
เออดูลองนี้
เออเหลี่ยมมันมีก็เลยเฮ้ย
นี่ เฮ้ยมอง ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เสียเที่ยว ตะเพียนรอบเช้า หลังเงียบมา แต่ตีสี่ เช้านี้ก็หมอกลงหนามากนะครับ ก็หมอกค่อนข้างหนามองไม่ค่อยเห็นเลยล่ะ กับแพข้างๆก็ยังจะจางเลย บรรยากาศดีครับตอนเช้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงแล้วครับ ก็ จะเตรียมตัวกลับครับ ทีมงานก็กำลังเก็บเบ็ด เตรียมตัวกลับกัน ก็จะได้ปลาเป็นปลา ตะเพียนกับปลาสวายครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปสบาย
ให้ไปเรื่อยเดี๋ยวมันพายเร็วนี่